หลายคนสงสัยว่า ทำไม มีสมาคมส่งเสริมการเรียนรู้ยันต์และโหราศาสตร์เกิดขึ้น จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันเกิดจากคนกลุ่มเล็กๆมี อาจารย์สุบิน อาจารย์ถึง อาจารย์ไผ่อาจารย์แมน อาจารย์สันคงเวช อาจารย์นันคง เรียกว่าเราคุยกันไม่กี่กลุ่มอาจารย์เทพพงศาวดารด้วย นั่งคุยกันแบบ สนุกเฮฮาในงานเลี้ยงเพราะเราคุยกันเองที่จับกลุ่มคุยกัน เพราะเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวของวงการ พระเวทพวกเดินสักยันต์พวกคาถาคมก็นัดพบสังสรรค์กัน พอดีมีงานงานหนึ่งงานพญาตากสิน คือครบรอบ250 ปี อาจารย์ก็เสนอว่าเรามารวมตัวจัดงาน ถวายพ่อตากกันไหม ก็ทุกคนบอกโอเคก็ลงขันกันช่วยกัน พอระหว่างที่ดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้ว เมษากว่าเดือนเมษาของ ปี 2560 มั้ง60แต่ปี 2560 ระหว่างเดินงานเนี่ยก็มีแต่ละฝ่ายก็ขอเข้าร่วมหลายอย่างเกิดขึ้น ตอนนี้เราช่วยงบประมาณไปแล้วเนี่ย แต่ก็กลัวงบไม่พอกันก็ต่างคนต่างระดมช่วยกันมา เรื่องกำไรขาดทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะเราคิดว่าเราทำถวายพ่อตาก ไม่ได้เคยคิดถึงอะไรเพราะว่า พ่อตากคือ สุดยอดแห่งพระมหากษัตริย์ในการกู้ชาติ และอย่างหนึ่งมันอยู่ในยุคบางระจัน ซึ่งเกี่ยวกับพระเวทอักขระคาถาคม นะในทองดีในทองเหม็นต่างๆที่อยู่ยงคงพันแต่ คงกระพันหรือไม่คงพันนั้นนะเราอาจจะไม่พูดถึงแต่เป็นยุคของเรียกว่าวิชาพระเวทรุ่งเรืองในยุคนั้นก็ว่าได้ ไม่ว่าศาสตร์สตาวุธของพระยาพิชัยดาบหักเด็กน้ำพี ต่างๆเราก็เลยจัดงานเนี่ยอยู่ในวันนั้น พอจัดงานอยู่ในวันนั้นขึ้นมา ระหว่างทางกับผู้อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็เข้าร่วม ซึ่งเราคิดว่า เป็นอุดมการณ์เดียวกัน อุดมการณ์เดียวกันหมายความหนึ่ง เราต้องการเผยแพร่ความรู้อักขระยันต์ที่ถูกต้อง เราต้องการอยากรู้อยากเรียนอยากได้จากคืออาจารย์ที่เรียนตามสายวิชา ที่เกิดขึ้นเช่นสายจันฟ้อง สายพระเที่ยง สายวัดกษัตรา สายวัดประดู่ในทรงธรรม สายใต้สายเขาอ้อสายล้านนาแต่ละสายแต่ละสายซึ่งเรามีการเรียนจากครูบาอาจารย์มีการครอบขันมีการขึ้นขันซึ่งในยุคของพวกอาจารย์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ได้เรียนมาอย่างยากลำบาก มันไม่เหมือนยุคปัจจุบันนี้ เปิด Google ซื้อหนังสือตำราสักยันต์ใน Facebook ต่างๆเนี่ยเอามาใช้ได้เลยเขาคิดว่าเราเรียนแบบนั้นกันแต่จริงๆเรากว่าจะได้คาถาทีเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอาจจะได้บทสองบทต้องรู้เคล็ดวิชามือนี่ห้ามข้ามอะไรบ้างมือรอดอะไรบ้างผู้หญิงเข้าในงานปลุกเสกได้ไหมสักเขียนยันยังไง คือว่าไง การเขียนยันยังลำบากการเรียกสูตรยังลำบาก การฝึกสมาธิการฝึกกรรมฐานนี้แต่ละวิชาต้องทำให้ได้ นี่คือสิ่งที่กลุ่มอาจารย์ที่ได้เรียนแบบนั้นมา ไม่ใช่จู่ๆก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์ เราก็เลยคิดว่าเรารวมกลุ่มกันแค่เนี้ยพอเล็กๆหลังจากการจัดงานเนี่ยบังเอิญมีเพิ่มก็คือมีสมเด็จพระวัดไตรมิตร ท่านก็ให้ทรงเมตตาในการแจกประกาศ และมีต่างชาติเขาร่วมด้วยร้านค้าต่างชาติ ปรากฏว่าเงินเนี่ย มันเหลือ เงินมันเหลือเรียบร้อย จริงๆบางคนก็บอกให้บริจาคจริงๆบางคนก็บอกมาทำบุญตามที่ต่างๆแต่ ไม่เคยคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอย่างอื่นหรือเข้ากระเป๋าใคร ในส่วนของอาจารย์ ก็เลยเอาเงินก้อนนี้ มาจัดตั้งสมาคมครั้งแรกใช่ตอนนั้นอาจารย์ไม่คิดตอนที่อาจารย์ทำรวมกลุ่มเนี่ย ไม่คิดว่าจะตั้งชื่อสุดท้ายก็ต้องตั้งชื่อเพราะเนื่องจากว่าการทำกลุ่มแล้วเนี่ยถ้าไม่ตั้งชื่อ มันก็ไม่ใช่กลุ่มอ่ะ ก็เลยเอาชมรมพระเวทแล้วกันง่ายๆพระเวทคือคาถาคม ก็กลายเป็นว่าชมรมพระเวท พองานจบเงินเหลือที่ว่า ก็คิดว่าเอ้ย สมาคมวงการเราก็ยังไม่มีเกิดขึ้น เหมือนกับบ้าน มีแค่ชมรม มันก็ไม่ใช่เป็นหลักฐาน แต่ถ้าเกิดเรามีสมาคมขึ้นมา มันก็มีบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนมีบ้านอยู่ มีสถาบันรับรอง อาจารย์ก็เลยเสนอว่าเราควรทำเป็นสมาคมดีกว่า หลายคนในคณะกรรมการบริหารก็เห็นด้วย พอเราก็จัดตั้งดำเนินการจัดตั้งอาจจะมีการขลุกขลักบ้าง อิจฉาริษยากันบ้าง มาตามภาษาของมนุษย์ตามภาษาของคนในวงการ เราคิดว่าเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ทุกคนก็ให้ความเมตตา สามารถจดทะเบียนออกมาได้ ซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพวกกลุ่มพระเวทในกลุ่มเล็กๆอย่างพวกเรา นั่นก็คือวันที่ 27 ธันวาคม 2561 ทางกรมการปกครองแล้วเนี่ยได้อนุมัติ ให้ใช้ชื่อว่าสมาคมส่งเสริมเรียนรู้ยันต์และโหราศาสตร์ เมื่อเราได้สมาคมแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราก็ไม่มีอะไรมากหรอก หนึ่ง รักษา กับความรู้ที่องค์ความรู้ที่เราเรียนมา จากครูบาอาจารย์ ไม่ว่าสายเหนือสายกลางสายใต้และสายภาคอีสาน เป็นหลัก เทิดทูนครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนวิชาเรามา เพราะโบราณก็ถือว่า ครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนพ่อ ตลอดชีวิต 3. รักษาประเพณีและวัฒนธรรม และพิธีกรรมทุกศาสตร์ให้ได้ จริงๆอาจารย์จะอยากวัตถุประสงค์อย่างนั้น อีกทั้งคือ จะไม่มีการแข่งแย่งในวงการว่าใครเหนือกับใคร ใครเก่งกับใคร เพราะเนื่องจากว่า วิชาแต่ละวิชาทุกอาจารย์มีดีมีเด่นในตัวเอง มีความรู้มีความสามารถเอง ไม่ใช่เหมือนในยุคปัจจุบัน อ้างว่าคนนู้นซักผิดอ้างว่าคนนู้นซักถูกกูเก่งกับมึงมึงเก่งกับกู ท่านถามว่า เก่งกับเขาเขาเก่งกับเรา สุดท้ายในชีวิตเราคืออะไร วิชาความรู้เนี่ย แห่งวิชาสัพพวิชาเรียกว่าได้ ไม่ว่าศาสตร์ไหนๆไม่ว่าศาสตร์โหราศาสตร์ศาสตร์พระเวท มันเรียนกันไม่มีวันจบหรอก ค้นคว้าเยอะ เราจะมาใช้ได้เท่าไหร่ เอายกง่ายๆอย่างปัจจุบันเนี่ย นะ ศาสตร์ของ เรื่องเกี่ยวกับการบัญชีก็เรียนกันไม่มีวันจบ ศาสตร์ของกฎหมายก็เรียนกันไม่มีวันจบระดับเอกปริญญาโทแยกแขนงสาขาต่างๆคนเดียวเรียนไม่ได้หรอก ศาสตร์ของการแพทย์ หมอยังต้องแยกประเภทต่างๆไปเลยหมอสูติหมอเด็กหมอนู่นหมอนี่เดี๋ยวนี้เพิ่มอีกมีหมอทำหน้า หมอทางด้านเภสัชการปรุงยา เหมือนกันพระเวท มีหมอทั้งว่านยา มีการรู้จักว่านยา รู้จักครูต่างๆรู้จักครูพิธีกรรม ครูพราหมณ์ครูโหร ครูฤกษ์ยาม ต้องมีความรู้การสักยันต์การเขียนตะกรุด มันสารพัดแห่งวิชาเรียกสัพพวิชา มันในองค์ความรู้ของพระเวทโหราศาสตร์ ในวงการไสยศาสตร์ เรียนกันไม่มีวันจบ มันจะไม่มีคำว่า ใครเก่งกับใครอาจารย์ยังยอมรับตัวเองตัวเองยังไม่เก่งเลย เพราะอะไรผู้รู้อาจารย์หลายท่าน ยังมีวิชาเยอะ แต่เขาเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายการทะเลาะเบาะแว้ง เบื่อหน่ายความไม่สามัคคี ไปที่ไหนก็มีแต่การแย่งแย่ง แต่พวกเรารวมตัวกันเนี่ย วัตถุประสงค์เราตรงนี้ว่าต้องไม่มีใครเก่งกับใคร ต้องไม่มีใครอวดตัวใคร เพราะทุกคนเก่งกันเหมือนกันหมดทุกคนมีความรู้ที่ไม่ยิ่งหย่อนจากใคร มีความสามารถ ในจิตของตัวเอง จนมาก่อเกิดเป็นสมาคมส่งเสริมการเรียนรู้ สมาคมส่งเสริมการเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเกิดโดยเฉพาะครูบาอาจารย์อย่างเดียวนะ ฆราวาสอย่างเดียวไม่ใช่ ได้อาจารย์ได้เคยไปปรึกษาพระภิกษุสงฆ์หลายรูปเจ้าวาดในวัด อย่างเช่นอาจารย์ขออาจารย์เช่นพระมหาสุรศักดิ์ ท่านก็สนับสนุน หลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์ท่านก็สนับสนุน เจ้าพระคุณสมเด็จวัดไตรมิตรท่านก็สนับสนุน ท่านเจ้าคุณธงชัยท่านก็สนับสนุน เจ้าวาดวัดตะเคียนรองเจ้าวาดวัดกู้ คือสายพระเนี่ยทุกสาย โดยเฉพาะพ่อประสูติวัดในเต่าท่านก็สนับสนุน เพราะท่านบอกว่าเดินให้มันดีๆเดินให้มันถูกทาง อย่าเดินนอกทาง ยิ่งเรารวมกับ มีพระภิกษุสงฆ์สนับสนุน เราคนในศาสนาพุทธ ต่างๆโดยเฉพาะหลวงพ่อสมชายวัดไผ่แปลกแม่ท่านก็ทรงเมตตา เรามีพระภิกษุสงฆ์ เราอยู่ในศาสนาพุทธ พระสงฆ์ท่านเป็นผู้นำอยู่แล้ว เราต้องตามท่าน เราต้องไม่ทำกระทำผิดต่อ ศีลธรรมอันดีต่อประชาชน เราต้องรักษา สมบัติของชาติ พระเวทเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติของชาติ ซึ่งมันไม่มีใครที่จะรักษาสมบัตินี้ได้ อาจารย์คิดว่ารุ่นเราเนี่ย รุ่นก่อนก็ ไม่สร้างหรือสร้างแต่ยังไม่เกิด แต่มายุคในของอาจารย์ อาจารย์คิดว่าอาจารย์ต้องการสร้างเพื่อเป็นอนุรักษ์อนุสรณ์ รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณ ให้คงอยู่คู่โลกของไทยตลอดไป มิใช่เฉพาะสงฆ์ มิใช่อาจารย์สักยันต์ ยังมีผู้ที่มีความประสงค์ต้องการเรียนรู้ อาจารย์อาวุโส อย่างเช่นอาจารย์เปลี่ยน อาจารย์ประคอง อาจารย์ประเทือง ซึ่ง 60-70 หลายท่าน ที่ท่านเมตตา และให้การสนับสนุน และยังมีร้านค้า ชาวต่างชาติ ที่มีความศรัทธา ในวงการพระเวทอักขระ เขาจ้องเราดูว่า สมาคมที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นอย่างไร ยังมีอีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ นะ นายทหารต่างๆ ท่านก็จ้องอยู่ เรียกว่าการจัดตั้งสมาคมพระเวทตอนนี้เหมือนเด็ก ที่กำลังเดิน แต่เด็ก ที่ได้รับความอุปถัมภ์ จากพ่อบุญธรรม แม่บุญธรรม ทำไมอาจารย์ถึงบอกพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรม พ่อบุญธรรมคือพระภิกษุสงฆ์ ระดับสมเด็จ ระดับพระสังฆราชระดับเจ้าวาด แม่บุญธรรม คือครูบาอาจารย์เรานี่แหละ ผู้อาวุโส ที่โอบอุ้ม เหมือนลูก โดยเฉพาะครูที่สั่งสอนวิชา เปรียบเสมือนพ่อแม่ และสิ่งที่ได้สนับสนุนคือ ผู้ฟัง หรือผู้ได้ยิน ว่าสมาคมนี้ จะเดินทางไปแบบไหน อีกทั้งบรมครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีความรู้ ที่อยากสนับสนุน ให้วงการเนี่ย เจริญรุ่งเรืองต่อไป อาจารย์คนเดียวทำไม่ได้ แต่ทุกๆคน ถ้าช่วยกัน รักษาไว้ อย่าให้แตกคอก อย่าให้ผิดแนว โดยเฉพาะศาสตร์พิเรนพิเรน ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนมันอาจจะมีเกิดขึ้นได้ แต่ปัญหาข้อกฎหมายเกิดขึ้น สังคมเกิดขึ้น โลกโซเชียลมันมากขึ้น เราจะทำไง ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันนิดนึง ช่วยกันสนับสนุน กับวงการส่งเสริม ของพระเวทนี้เกิดขึ้น นะครับ